อาโหล หลังลัก หรืออยู่ไหนอ่ะ ครับอาแปะ ผมอยู่วัด ผมอยู่วัด กำลังขนของครับ ว่าฝากกำลังใจให้แนวหน้าทหารกล้าทุกนายด้วยนะ ครับ ครับ ขอบคุณครับ มีข้าวสาร 40 กระสอบ แล้วก็น้ำดื่มอีก 800 แพ็ค และปลากระป๋องอีก 5,000 กระป๋องครับ เราไปดูคันต่อไปกันเลยครับ
กำลังเข้าสู่ประตูนะครับ รั้ว ครับ วิทยาลัยนะครับ คนเยอะมากเลยครับวันนี้
โอ้
แม่นครับ แม่น ทีมหลวงปู่เพิ่นนั่นล่ะ
ถอยหลังครับ
หลวงปู่พายูเทิร์นกลับแล้ว ไปมุ่งหน้าไปวัดป่าโนนใหญ่ รถพ่วงครับ ปลากระป๋อง 5,000 กระป๋องครับ หมอนสาด แล้วก็ข้าวสาร 40 กระสอบ น้ำดื่ม 800 แพ็คครับ
ลงเลี้ยวอีหยังนี่
ผ้าอนามัย มาม่า น้ำ ไข่เต็มรถครับ
ย่อยๆ หน่อยนึงนะ นี่ลงนี่นะ
ให้หันตั้ง
จากผู้ประสบภัยเป็นประสบข้าวสารนะทีนี้
แชมพูครับ รถคันนี้แชมพู ยาสระผม แปรงสีฟันครับ
จากผู้ประสบภัยก็กลายเป็นผู้ประสบภัย
เริ่มเลี้ยงแล้ววะ ไม่หนาครับ ไม่หนา
ด้านในศิลาวันครับ อ๋อ พี่บังครับ
ทีนี้หลวงปู่พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ คุณเบนซ์ แล้วก็คุณมนชัย แสงโพแล้วก็หลายๆ คน ได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสำหรับเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ชายแดน นะ ก็หลายๆ อย่าง วันนี้ก็ได้ออเดอร์เพิ่มเดี๋ยวก็จะรับปากจะจัดหาให้ เพื่อไปปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง มีครบทุกอย่างเลยการกินข้าวสารอาหารแห้งต่างๆนะใช้เขา ทุกอย่างส่วนไหนถ้าขาดเหลืออะไรก็ จับตรงมาเลยครับ ว่าสิ่งที่จำเป็น ที่เราจำเป็นต้องใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ ก็บอกผ่านมาเลยจะ หาให้โดยด่วน พวกเราตบมือให้พี่ทหารหน่อยแล้ว เอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปนะ